กว่าจะมาเป็น sound card sound card ก็ถือเป็นฮาร์ดแวร์ชนิดหนึ่งที่มีความเก่าแก่มากๆนะฮะ
ครับ ใช่ครับผมก็เป็นตัวที่ทำให้คอมพิวเตอร์สามารถที่จะส่งเสียง
ใช่
ให้เราเอ่อสื่อสารกับเราได้ว่าเอ่อเขาต้องการจะสื่อสารอะไรกับเรา
ใช่ ใช่จริงๆแล้วเนี่ยผมมีปัญหาอย่างหนึ่งเหมือนกันนะตอนนี้นะคือกำลังจะทำพอดชาร์กเกี่ยวกับเรื่องของประวัติศาสตร์ฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์
ครับ ครับผม
เชื่อไหมครับพี่ออสผมไล่หาแล้วผมหาไม่เจอว่า ในในบรรดาฮาร์ดแวร์ทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ตัวไหนเก่าแก่ที่สุด
ตัวอุปกรณ์ชิ้นไหนที่เก่าแก่ที่สุด
ใช่ ผมหายากมากเพราะมันเจอตัวนี้ตัวนี้ก็เก่ากว่าตัวนี้เจอตัวนี้ตัวนี้ก็เก่ากว่าตัวนี้เรื่อยๆ
ครับ อืม
เล่นไปเรื่อยๆ
ครับ
sound card ก็เป็นตัวหนึ่ง
เหรอ Sound card นี่ถือ
sound card นี่มีมาก่อนคอมพิวเตอร์อีกครับ
Sound card เนี่ยเหรอครับ
มีมาตั้งแต่สมัยชาลแบบแบช
เอ๊ะชื่อคุ้นๆเหมือนเคยได้ยิน
ทำเครื่องคิดเลข
อ๋อคนทำเครื่องคิดเลข
อ่าเขาทำ Analytic Engine ขึ้นมาเห็นไหมฮะที่เป็นเครื่องคิดเลขไฟฟ้า
ครับ ครับ
นะฮะเครื่องนั้นเนี่ยคือ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ กว่าๆยังไม่มีคอมพิวเตอร์เลย
หนึ่งเก้าโอ้สี่สิบกว่า ใช่นั่นสิ
เป็นเครื่องคิดเลขอยู่เลยเครื่องคิดเลขเนี่ยต้องมีเสียงครับ
ครับผม อ๋อมีเสียง
เพื่อที่เวลาเรา input
กดเข้าไป
คำสั่งเข้าไปกดคำสั่งกดตัวเลขก็ต้องดังปี๊ด
อ่า
กดใส่คำสั่งเข้าไปอย่างอย่าง
เลข
คนคนอะไรที่เป็นผู้หญิงที่เป็นโปรแกรมเมอร์คนแรกอะที่เขาทำบัตรเจาะรูอะ
ครับผม อ่าครับผม
อ่ะเสียบเข้าไป
จะต้องมีเสียงบอก
ก็ต้องมีการอ่านแล้วก็ต้องบอกว่าตุ๊ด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 อ่านะฮะ
อ๋อเออเออใช่ใช่
ยุคนั้นเนี่ยเสียงเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะมันเป็นตัวบ่งบอกว่าอุปกรณ์นั้นทำงานหรือยัง
อืมใช่ใช่ใช่ครับ
มันจึงต้องมี sound card ตั้งแต่ตอนนั้น
อ๋ออันนั้นถือว่าเป็น sound card แล้วเพราะว่ามันมีเสียงและมีลำโพง
ใช่ ใช่ถึงแม้มันจะไม่เป็นเสียงมนุษย์เสียงพูดเปิดเพลงยังไม่ได้เพราะ
มี เสียงเพลงไม่ใช่
มันมันแค่ต้องแค่นั้นเลย
อันนั้นก็คือเป็นลำโพงที่อยู่ในเครื่องคิดเลข
ใช่
ซึ่งบอกติ๊ดติ๊ดกด
อ่าแล้วพอผ่านมา ยุคอ่ะเลื่อนขึ้นมาหน่อย หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า
ครับ ครับ
เครื่อง Altair
ครับ
นะเครื่อง Altair ก็เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องแรกๆที่เริ่มจะมีขนาดที่แบบตั้งโต๊ะได้แล้วนะเครื่อง
ครับ
mainframe อย่าง ENIAC เนี่ยมีเสียง
ครับ
นะเสียบอะไรเข้าไปก็ตูดเวลามีอะไร
อ๋อ
error แจ้งเตือนหรือมันทำอะไรเสร็จแล้วมันก็ตีดตูดตีดตูดตาดอะไรเงี้ย
ใช้เสียงตุ๊ดตุ๊ดอ่า อ่าใช่
ไอเสียงตูดตีดตูดตาดพวกนี้เนี่ยถ้าให้เราเข้าใจง่ายๆว่า
อ่า ครับ
แล้วสมัยก่อนยังไม่มี ยังไม่มีระบบเสียงเนี่ย
ครับ
ไอเสียงปิดนั่นเนี่ยมันดังได้ยังไง
อ่า เออไม่รู้เหมือนกันก็คือคอมพิวเตอร์มันน่าจะส่งสัญญาณไป
อ๋อ ไม่ฮะคือยุคแรกๆเนี่ยเราก็ไม่สามารถทำเสียงอื่นได้ครับเราทำได้แค่เสียงปิดนี่แหละ
ครับ
ตั้งแต่ชาวแบบแบดมาจนถึง
อ๋อ
Altair มาจนถึง ไอ บี เอ็ม พี ซี ในปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ
ครับ
กว่ายังไม่มีมัลติมีเดีย
ครับผม
ยังเปิดเพลงไม่ได้
อืมใช่ใช่
เครื่องคอมพิวเตอร์จะมีแค่สิบสองเสียง
อ๋อปิดปิดปิด
ที่เขาเรียกว่า polyphonic
ครับอ๋อเหมือนมือถือ
มันคือเสียงสังเคราะห์ครับมันคือเสียงสังเคราะห์
ครับ
โดยการยิงความถี่ผ่านชุด
ตัววงจร
ไดโอดตัวหนึ่งที่มันมีการขยายเสียงได้
อืม ครับ
ขยายสัญญาณได้ ยิงเข้าไปปุ๊บในความถี่ชุดนั้นก็จะขยายสัญญาณสัญญาณมากพอส่งสัญญาณไฟฟ้าไปยังส่วนที่เรียกว่าลำโพง
อ๋อ ครับ
ลำโพงรับตัวนี้ไว้คอยสั่นดังออกมาเป็นเสียงปี๊ด
อ๋อ
นะนะฮะ
ครับ
ทำได้แค่สิบสองเสียงในยุคแรกๆเสียงทุ้มเสียงแหลม
อืมครับ ครับ
ปิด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 ปุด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 อะไรเงี้ยสิบสองระดับ
ติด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  อะไรมันไม่ใช่โดเรมีไม่ใช่โดเรมีด้วย
มันไม่ถึงกับจูนเป็นโน้ตขนาดนั้นนะ
ไม่แน่ใจ เออ อ่าใช่แต่มีเสียงคอมพิวเตอร์
นะฮะ แต่พอยุคหนึ่งเขาก็เริ่มจูนเป็นโน้ตเพื่อให้มันเป็นเพลง
ครับผม
นึกถึงลิงโทน
อ่ามือถือ
ของโทรศัพท์มือถือ
เอออันนี้เราจะเห็นนึกภาพออก
ติดดีดีติดดีดีดี
ติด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 อ่า
โอ้โห
โอ้นั่นเออใช่เนี่ยก็คือเป็นเป็นโน้ตละเริ่มเป็นโน้ต
นะ เนี่ย เนี่ยก็คือการจูนไอ้สิบสองเสียงนี่แหละ polyphonic
อืม ครับ
เพื่อที่จะจูนให้มันตรงกับโน้ต
โน้ตต่างๆแล้วทำเป็นเพลงได้
อ่า ให้มันมีตัวเขบ็ตมีตัว sharp มีตัวแฟลต
อืม ครับ
เพื่อที่จะได้ไล่ไล่โทนและ
ไล่โทนได้ไล่เสียง
ทำออกมาเป็นเพลงได้
ครับ
นะฮะ
อืมฮึ
หลังจากยุคนั้นครับจึงถึงจะเริ่มมี sound card
อื
ก่อนหน้านั้นยังไม่มี
ม
sound card เลย
อ่ะครับ
จนกระทั่งเริ่มมี sound card ก็คือเราเริ่มมี ไฟล์เสียง
ครับ
เกิดขึ้นแล้วเราต้องการเล่นเพลงที่เป็นเพลงจริงๆละ
ครับไม่ใช่แค่สิบสองเสียงอย่างนั้นละ
ใช่ครับไม่ใช่แค่
อ่าครับ
polyphonic สิบสอง เสียงละนะฮะ
ครับผม
ยุคนั้นคือประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ครับ
ครับผม
นะฮะ
อืม
ก็คือ ไอ บี เอ็ม พี ซี เนี่ย
อืม
ต้องการที่จะให้เครื่องคอมพิวเตอร์ตัวเองเนี่ยเล่นไฟล์เสียงได้
เป็นมัลติมีเดีย
อ่าบริษัทที่ผลิตชิปเสียงชิปเสียงทำหน้าที่อะไรอ่าผมอธิบายอย่างนี้ก่อน
อืม ครับ
ชิปเสียงเนี่ยมันคือการเอาสัญญาณไฟฟ้า
ครับ
ที่เป็น Digital
ครับ
มาถอดรหัส
ครับ
แล้วแปลงเป็นอนาล็อก
อืมจาก Digital เป็นอนาล็อกออกลำโพง
แปลเป็นแปลเป็นภาษาอังกฤษเป็นตัวย่อที่เราคุ้นเคยทุกวันนี้มันก็คือ แดก
อืมแดก
แดกคือ Digital Audio Converter
ตัวแปลงสัญญาณอืมเป็นเสียง
อ่าตัวแปลงสัญญาณเพราะว่าอะไรไฟล์ที่เราอ่านได้เนี่ย
ครับ
พอคอมพิวเตอร์เรามีตัว player ที่สามารถอ่านไฟล์เพลงได้
ครับ
มันอ่านไฟล์เพลงออกมาเนี่ยข้อมูลเป็น Digital
ครับ
มันจะต้องส่งชุดนี้ผ่านมายังชิปตัวนี้เพื่อแปลงเป็นอนาล็อก
ครับ แล้วเป็นเสียง
แล้วอนาล็อกก็จะถูกส่งสัญญาณออกไปไปยังชุดภาคขยายไปชุดอะไรก็แล้วแต่จนออกมาเป็นการ์ดเสียงแบบนี้เป็น sound card
ใช่ในการ
เสียบเข้าไปในเครื่องคอมพิวเตอร์
เสียบข้างในในเครื่องเลยนะครับ
ครับ
เนี่ย sound card ก็จะเป็นลักษณะของการเรื่องเกี่ยวกับเสียงกับคอมพิวเตอร์ทั้งหมดใช่ไหมครับ
ครับผม พาไปดูการ์ด sound card ยุคแรกๆของ ไอ บี เอ็ม กันนี่คือ sound card ยี่ห้อแรกๆเลย
อืม อันแรกๆเลยใช่ไหม
ของโลกนี้เลย
ครับ
ยี่ห้อ Adlib
Adlib อ๋อเออ
Adlib เนี่ยมีแผงวงจรง่ายๆเลยแบบนี้เลยนะฮะคือมีตัวแปลงนะแผงใหญ่สุดเนี่ยส
ครับผม อืม คัรับ
งเกตยี่ห้อไหมฮะดูยี่ห้อใกล้ๆ
อ่าฮะยามาฮ่าอ๋อเป็นชิปยามาฮ่า
Yamaha บริษัท Yamaha เป็นบริษัทที่ผลิตชิปเสียงตัว Convert Digital เป็น Audio
ครับ
คนแรกๆเลย
อื
นะฮะ
ม
ผลิตเป็นออกมาเป็นชิปเสียงแล้ว Adlib ก็เอาชิปของ
ครับ
Yamaha มาใส่
ครับ
แล้วก็ถอดรหัสออกมาเป็นอนาล็อกเสร็จแล้วก็ผ่านวงจรภาคขยายต่างๆแล้วก็ส่งไปยังลำโพง
ครับ เนี่ยออกไปตรงช่องนี้แล้วมั้งครับ
นี่ครับ
แล้วและตรงบิดบิดนี่เดาว่าน่าจะเป็น volume หรือเปล่า
volume ครับใช่แล้วครับ
น่าจะเป็น volume การปรับความดังของตัวเสียงก็เป็นอันนี้
ใช่ มันคือหมุนเพื่อจ่ายไฟให้กับภาคขยายเพิ่มโดยตรง
อ๋อครับ
ส่วนการเปลี่ยนแปลงทางประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญที่สุดของ sound card
ครับ
ก็ต่อเมื่อมีช่วงนั้นนี่นะฮะมีคนเอา
ครับ
Adlib เนี่ยนะฮะ
ครับ
ไปทำเกมเกมหนึ่งครับ
ครับ
ชื่อว่ามีคนเอาคุณสมบัติของ sound card เนี่ยก็มีคนสร้างเกมแล้วก็ทำเสียงในเกมให้มันมีความหลากหลาย
ครับ ครับ
ซึ่งมันต้องใช้คุณสมบัติของชิปเสียงตัวนี้ มันถึงจะมีเสียงได้หลากหลาย
ใช่ ครับ
เกมตัวนี้ชื่อเกมว่า Game Blaster
Game Blaster อืม
ถือเป็นเกมคอมพิวเตอร์ในยุคแรก ๆในช่วงปีประมาณ
ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ
ครับผม
นะฮะ ก็เล่นเกมมันออกมา
ครับ
มีอยู่บริษัทหนึ่งครับที่ทำงานร่วมกันกับบริษัทเกมนี้
อืม
กับบริษัท Adlib
ครับ
นั่นคือบริษัทที่ชื่อว่า Creative Labs
อืม
บริษัท Creative Lab ก็เลยออก Sound Card ที่เป็นแบบของจำหน่าย
ครับแยก
ไม่ได้ทำเพื่อ ไอ บี เอ็ม อย่างเดียวไม่ได้ bundle เข้าไปในการ์ด
ครับ
ไอ บี เอ็ม อย่างเดียว
ขายเอง
ทำเป็นกล่องขายเลย
ทำเป็นการ์ดขายต่างหาก
นี่คือ Sound Card ที่ทุกคนที่ใช้คอมพิวเตอร์รู้จักดี
ใช่ครับ
Creative Sound Blaster
ใช่ Creative นี่เป็นชื่อบริษัทนะแต่ว่าตัว
ฮะ
Sound Blaster เป็นชื่อผลิตภัณฑ์ใช่ไหมครับ
คือตอนผมไปหาข้อมูลเนี่ย
ครับ
ผมไม่คิดว่าอันนี้คือเจ้าแรกๆของโลกนะ
ซึ่งเรารู้สึกคุ้น คุ้นชินกับมันมาก คนที่ใช้คอมพิวเตอร์
แต่เราอะคุ้นกับเขามาก คือคือเรารู้จักคอมพิวเตอร์
<chuckles>
เรารู้จัก sound card เราก็รู้จักเขานี่แหละ
ครับ ครับใช่
นะฮะเราก็ไม่มีคู่แข่งด้วยนะ หาคู่แข่งยากมาก
ใช่ ใช่
Creative Sound Blaster
ๆ ครับ
สมัยก่อน ไม่น่าเชื่อเขามีมาตั้งแต่ยุคสมัย
ครับ
ไอ บี เอ็ม แล้ว
อืม
นะฮะ สร้างออกมานะครับ
ครับ
Sound Blaster เนี่ยมาเป็นที่รู้จักกับคนทั่วไปตอนไหนรู้ไหม
ตอนไหนครับ?
ตอนที่เราเริ่มมี ซี ดี ROM แล้วครับ
อ๋อ ล โอ้ ไปถึง ซี ดี-ROM แล้ว
อ่า ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ กว่าๆแล้วประมาณ
เก้าสิบกว่าๆ
เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด
ครับก็จะมี ซี ดี-ROM ของ Creative
มีแผ่น ซี ดี เพลงออกมา
ครับ
นะฮะ แล้วทางฝั่งผู้ผลิตฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์ก็ทำ ซี ดี ROM ที่สามารถอ่านแผ่น ซี ดี เพลงได้
ครับ
Sound Blaster เนี่ย ไอ้กล่องแบบนี้
ครับ
มันถูกขายคู่กัน
กับตัวไดรฟ์ไดรฟ์
กับซี ดี ROM
ซี ดี-ROM
ใช่
อือฮึ
คุณซื้อ ซี ดี ROM ไปใส่
ครับ
คุณอยากจะเปิดเพลงฟังในเครื่องคอมพิวเตอร์คุณ
ได้เสียงดีๆ
คุณต้องมี Sound Card
อา ใช่แล้ว
<laughs> คนสมัยก่อนประกอบเครื่องคอมพิวเตอร์ไม่รู้ต้องมี
ไม่มี
sound card ไหมไม่รู้
ใช่อืม
แต่พอมี ซี ดี ปุ๊บอยากฟังเพลงต้องซื้อ
อืม
Sound Blaster
ใช่ ใช่อ๋อ
ขายดิบขายดีจนกลายเป็นเจ้าตลาด ด้วยการ
อืม
bundle ไปกับแผ่น ซีดี
ไอ้ไดรฟ์ ไดรฟ์ซีดีใช่อ๋อวันนี้ผม
กับไดซีดี โอ้โหสุดยอดไหม
ผมทันในตอนนี้พอดี ก็คือหัดเล่นแล้วก็ฟังเพลง
นะฮะ ครับ
อ่า โดยเอาต่อจากสายซี จากซีดีเนี่ยมันจะมีต่อสายเชื่อมตรงเข้าการ์ดไปโดยตรง
ใช่ใช่ครับ
ครับผม
สมัยก่อนเนี่ยการ์ดที่เชื่อมต่อเข้าไปในคอมพิวเตอร์นะครับ จะเป็นพอร์ตที่เรียกว่า
ครับ
ไอ เอส เอ
โอ้ ไอซ่า ไอ เอส เอครับ
อ่า จะเป็นพอร์ตที่เอาไว้ทำเรื่อง audio โดยเฉพาะ ซึ่งมันจะมี Data ไม่สูงมาก
ใช่
แต่ยุคปัจจุบันเนี่ยนะฮะ Sound Card เนี่ยเสียบลงบน
ๆ ครับ
พี ซี ไอ แล้ว
เป็น พี ซี ไอใช่
นะฮะเพราะว่าอะไร เพราะว่า Sound Card ทุกวันนี้มันทำได้มากกว่าแค่ขยายเสียงละ
ครับ
นะฮะมันมี
อืม
Input ต่อเป็นไมค์ได้นะฮะมี Sound Card รุ่นใหม่ๆนี่
ใช่ครับ
Sound Card รุ่นใหม่ๆ
ครับ
เห็นไหมฮะ
ครับ
เริ่มเรียกเป็น
เป็น
Audio Interface ละเริ่มมี Input มากกว่าหนึ่ง
ที่เราใช้กัน อ๋อ
นะ
อา
แล้วก็มีวงจรช่วยมีชิปเสียงที่มีคุณภาพสูงมากขึ้น
ครับ
เพื่อช่วยในการบันทึกเสียงด้วย
ครับ อันเนี้ยพวกมืออาชีพเขาจะใช้กัน
อ่า
อา
คนในวงการดนตรีก็เริ่มใช้คอมพิวเตอร์ทำดนตรี
ใช่ครับ ครับ
Output Input ต้องใช้การ์ดเสียงระดับ Audio Interface แบบนี้
คือได้คุณภาพเสียงที่ดีกว่า อิ่มกว่าครับผม
นี่นะฮะพอมาถึงปัจจุบันพี่ออสก็
ครับ อา
ใช้อุปกรณ์เสียงในการทำไลฟ์สด พี่ออสก็ใช้
ใช่
Audio Interface แบบนี้แทน เพราะว่า
ใช่ครับ
ปัจจุบันอุปกรณ์เหล่านี้แทบไม่ต้องวิ่งผ่าน
อืม
พี ซี ไอ แล้วครับ
อือฮึต่อเป็น
วิ่งผ่าน ยู เอส บี ได้แล้ว
ใช่ เป็น ยู เอส บี สอง ก็สามารถทำงานได้อย่างมืออาชีพเลยที
ใช่ M Audio เนี่ยยี่ห้อทางซ้ายเนี่ยนะฮะเป็นยี่ห้อแรกที่ทำ
เดียว ครับผม
Sound Card หรือ Audio Interface ผ่าน ยู เอส บี
อ๋อ เหรอ เป็นยี่ห้อแรกเลยเหรอครับ
เป็นยี่ห้อแรกเลย
อ๋อสะดวกและใช้งานได้ทั้งในโน้ตบุ๊ก
นะฮะ
แล้วก็ทำงานกับตัว
ใช่
พี ซี หรือตัว Mac อะไรได้หมดเลย
ใช่ นี่คือประวัติคร่าวๆของ Sound Card นะครับว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยมีเสียงได้อย่างไร
ครับ
มันก็คือวิวัฒนาการมาตามมัลติมีเดียของโลกเรา
อืม ครับผม
นะครับในตามยุคตามสมัยของเขาแล้วก็พัฒนามาจนทุกวันนี้มีเครื่องคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องคุณสามารถแต่งเพลงบันทึกเสียงออกอัลบั้มได้แล้ว
ครับ โอ้โฮ ง่ายมากง่ายกว่าเดิมเยอะ
นะสบายเลย
ได้คุณภาพที่ดีด้วย
ครับผมทั้งหมดนี้คือกว่าจะมาเป็น
ครับ
Sound Card ครับ